สวัสดีครับพ่อน้องอิมมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมพ่อน้องอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆ พ่อน้องอิมจะพามาดูมะม่วงนะครับ ก็ ระหว่าง ลูกจริงกับลูกกระเทยนะครับผม แตกต่างกันยังไง นะครับเดี๋ยวพ่อน้องอิมพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมกันครับผมไปครับ ครับเพื่อนๆ มะม่วงนะครับลูกจริงนะครับผม เป็นยังไงนะครับแล้วก็มะม่วงกระเทย หรือว่ากระตอยนะครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับผม เป็นผลยังไง นะครับเดี๋ยวตามพ่อน้องอิมไปดูนะครับผม ดูใกล้ๆนะครับ ก็ที่สวนพ่อน้องอิมนะครับผม ต้นนี้นะครับจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4นะครับ เดี๋ยวพ่อน้องอิมจะขยับกล้องไปใกล้นะครับ นี่นะครับผม ที่พ่อน้องอิมชี้อยู่นี้นะครับ นี่คือผล ของ มะม่วง ลูกสมบูรณ์อันนี้คือลูกแท้ลูกจริงนะครับผม นี่คือลูกจริงนะครับ ลูกจะได้ทรงสวยนะครับ ขยับมาใกล้ๆนะครับผม ลูกข้างๆกันนี่นะครับผม อันนี้เป็นลูกกระเทยนะครับหรือว่ากระตอย อีกสักหน่อยเขาก็คงจะหลุดร่วงครับผมเพราะว่าลูกเขาไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับรูปทรงนะครับผม จะงอนะครับนี่คือทรงงอ แบบนี้นะครับผมแถวบ้าน เรียกกระตอยหรือว่ากระเทยนะครับ แบบนี้อีกสักหน่อยเขาก็จะหลุดร่วงไปเองนะครับผม ก็สิ่งที่เห็นชัดได้อีกอย่างก็คือลูกสมบูรณ์นะครับลูกแท้ลูกจริงนะครับ ลูกเขาจะใหญ่นะครับผมเพื่อนๆ แบบนี้เรียกลูกแท้นะครับ ลูกจริงนะครับผม ส่วนไปปลายนะครับงองอไม่ได้ทรงแบบนี้นะครับเขาเรียกกระเทยหรือว่ากระตอย นะครับผม แบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะครับผมสามารถขายได้นะครับ กระตอยพวกนี้แต่ต้องรอให้เขาใหญ่อีกสักหน่อยก่อนนะครับเพื่อนๆ มาดูช่อนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับสวยๆนะครับทรงได้เลยนะครับ แบบนี้ชาวสวนยิ้มได้ครับยิ้มออกครับ ของแท้แน่นอนนะครับผม โอ้อันนี้ได้หลายลูกหลายผลเลยครับ แบบนี้ครับโอเค แบบนี้สวยงามครับผมเพื่อนๆสวยงามครับ ของแท้ โตมาลูกใหญ่ลูกสวยผิวสวยแน่นอนครับ ครับที่สวนของพ่อน้ำอิมนะครับผม ก็ จะถือว่าดกได้ประมาณนึงนะครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆแบบนี้ กระเทยกระตอยทั้งนั้นเลยครับผม นะครับอันนี้เขาก็จะหลุดร่วงไปเองนะครับ แบบนี้นะครับ โอกาสที่จะเป็นกระเทยกระตอยสูงนะครับผม ก็พ่อน้องอิมพามาดูต้นนี้นะครับผม ก็เห็นไหมครับแบบลูกเล็กๆนะครับลูกเขาจะไม่โตนะครับผม จะออกเป็นกระเทยทั้งนั้นนะครับกระเทยหรือว่ากระตอยแล้วครับ แบบนี้นะครับผม ก็ ต้องรอให้เขาใหญ่นะครับกระเทยกระตอย รอให้เขาใหญ่สักพักครับผม ถ้าเขาไม่หลุดร่วงไปเสียก่อนสามารถตัดขายได้ครับ สามารถตัดขายได้ครับผม มะม่วง กระเทยหรือว่ากระตอยทรงนี้นะครับแถวบ้านพ่อน้ำอิมเองนะครับผม จะเรียกว่ากำหมัดมาตั้งแต่เล็กเลยครับ ทรงมันเหมือนกัน <laughs> เหมือนกันครับเหมือนเวลาที่เรากำมือกำหมัดนะครับ คล้ายๆกันเลยครับผม ก็ อีกสักหน่อยนะครับพ่อน้ำอิมเองก็จะต้องตัดนะครับผมเพราะว่าเราจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวของแท้นะครับผมลูกแท้ นะครับมันจะไม่โตไม่ใหญ่นะครับผม ครับผมแบบนี้นะครับควรตัดทิ้งครับผมแบบนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องรอครับผมรอให้ พ่อค้าแม่ค้าแถวบ้านนะครับเปิดรับซื้อนะครับผมแล้วค่อยตัดนะครับแบบนี้ตัดได้เลยครับ กระตอยนะครับผม กระตอยหรือว่ากระเทยครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลยนะครับของแท้ก็มีนะครับกระเทยก็เยอะนะครับ ก็ทรงพุ่มขนาดนี้นะครับความสูงไม่เกิน3 เมตรนะครับเพื่อนๆมะม่วง น้ำดอกไม้เบอร์4ต้นนี้นะครับ ก็กะว่าราวๆนะครับของแท้นะครับถ้าตัดกระเทยออกแล้ว น่าจะได้ห่ออยู่100 กว่าลูกแน่นอนครับ เท่าที่ พ่อน้ำอิมดูนะครับผม ของแท้เยอะอยู่ นะครับ ของแท้เยอะนะครับ สวยๆครับ ก็มะม่วงนะครับที่ติดผลนะครับไม่สมบูรณ์ เนื่องจาก เกิดการผสมเกสรนะครับผม ไม่สมบูรณ์นะครับตั้งแต่แรกนะครับผม ก็เลยทำให้ผลออกมานะครับผม ไม่ได้ทรงนะครับแล้วก็ มีผลที่ ไม่ได้ทรงไม่ได้สวยนะครับ ก็ที่สวนนะครับ กระเทยเยอะนะครับ กระเทยเยอะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจอะไรไปครับมะม่วงดกกระเทยเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม แล้วก็ค่อยตัดขายเอานะครับผมก็เหลือ ลูกนะครับที่สมบูรณ์เอาไว้ดีกว่าครับ ลูกจะได้โตใหญ่ๆครับผม ก็2ลูกโลนะครับ ที่สวนนี้เคยทำได้นะครับลูกใหญ่ๆ2ลูกโลเลยนะครับ ก็ตอนนี้พาเพื่อนๆชมนะครับผม นี่ของแท้นะครับผมนี่ของแท้ อันนี้กระเทยหรือกระตอยอันนี้ของแท้ ครับนี่ของแท้ครับผม อันนี้ลูกเล็กๆนี่นะครับกระตอยกระเทยหมดเลยครับ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็กระตอยนะครับ นี่ก็ของแท้นะครับ เห็นไหมฮะกระตอยจับนิดหน่อยก็หลุดนะครับ อันนี้ก็กระตอยกระเทยนะครับส่วนนี้ของแท้ครับผม ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พ่อน้องอิมนะครับมาพูดถึงเรื่อง ลูกแท้ ลูกกระเทยหรือว่าลูกกระตอยนะครับผม ก็เพื่อนๆน่าจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจ ช่องพ่อน้องอิมกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ